แล้วก็บ่ได้รองพื้นด้วยพวกขี้ไก่ขี้หมู สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับ วันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยครั้งนี้เป็นครั้งครั้งแรกนะครับเป็น ใส่ปุ๋ยครั้งแรก ปุ๋ยที่จะใช้ที่ผมใช้ก็จะเป็น ที่เป็นเม็ดนะครับ เม็ดขี้หมูครับ เป็นขี้หมูอัดเม็ด แล้วก็ผมจะผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอคือสิบห้า สิบห้านะครับ มันเป็นเหลืองๆครับมันเป็น คือมันมันยังไม่โดนไม่โดนปุ๋ยนะฮะ มันได้เดือนเดือนกว่าๆแล้วล่ะ พันเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ ปลูกรวมกับ พวงเพชร เดี๋ยวเจอ ปุ๋ยรอบนี้นะครับกับขี้หมูอัดเม็ดเนี่ยน่าจะ เขียวขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็เขียวขึ้นพี่น้อง นี่ครับขี้หมูอัดเม็ด ถ้าไผ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็บ่ได้รองพื้นด้วยพวกขี้ไก่ขี้หมู นะครับ ก็สามารถที่จะเอาขี้หมูอัดเม็ดพี่น้องเอามา เอามาเอามาใส่ช่วงที่เฮาใส่ปุ๋ยนะครับผสมกับสูตรเสมอสิบห้าแล้วแต่รอบนี้คือผมจะจะหว่านก่อนนะครับจะหว่านขี้หมูก่อน นะผมใส่ สามหนึ่งไร่ต่อ ต่อสามถุงนะครับขี้หมูสามถุง นะครับเป็นขี้หมูของคนกาฬสินธุ์เฮ็ดพี่น้องเป็นของพี่โอเล่นะครับที่บ้านอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู นะใครสนอกสนใจก็สอบถาม นะครับสอบถามมาทางผมได้นะครับหรือเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรให้นะครับ ฝากเบอร์โทรให้แล้วก็ลองติดต่อดู ขี้หมูอัดเม็ดพี่น้องบ่แพงครับร้อยกว่าบาทครับน้ำหนักยี่สิบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับเกือบสามสิบกิโลละไป นะครับในราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มผมจะมาใส่กับสูตรปุ๋ยตัวนี้คือสูตรมงกุฎสิบห้า สิบห้านะครับสูตรเสมอ ใส่ตอน อ่ามันยังเป็นน้อยๆอยู่พี่น้อง มันเล็กนะครับ แปลงนี้จะใส่สองรอบนะครับรอบ อ่าสี่เดือนก็จังมาใส่อีกเทีนึงนะครับ นี่ครับช่วงปลายฝนต้องมาใส่อีกรอบนึงนะครับอันนี้มันเล็กเพิ่งใส่ครั้งเดียวนะครับยังเป็นสีเหลืองๆอยู่มันบ่ทันตุบปุ๋ย เพราะว่ายากหลายอย่างครับพี่น้อง อัดใส่ขี้หมูก่อนขี้หมูอัดเม็ดนี่ครับ ขี้หมูอัดเม็ดแล้วก็ จะโรยด้วย สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าสูตรเสมอนะครับ แล้วก็จะไถกบใส่รถไถหน่อยคันนี้พี่น้อง รถไถเล็กคันนี้นะครับหว่านแล้วก็ไถกบ เฮ็ดหลายครับ มีอุปกรณ์มีเครื่องจักรแล้ว ผมจะใส่ผานตัวนี้แหละพี่น้อง นะครับผานกบผมผานเป็นผานแต่งเองนะครับ นี่ครับรถหน่อยคันนี้ครับสบาย